สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามสี่ศูนย์แปด Di ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบสี่จุดเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามสี่ศูนย์แปด Di ค่ะ ตัวนี้สายพันธุ์แกร่งจากแดนญี่ปุ่น ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับ สามสิบสี่ Di คันนี้นะ สินค้าใหม่ค่ะ จดทะเบียนมีนาปี ห้าสาม นะคะสำหรับคันนี้ รถจดทะเบียนมีนาปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมาพร้อมกับชุดหางตัดหญ้าใหม่ขนาดเมตรยี่สิบจากค่ายนาซานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมตัดหญ้าในไร่ในสวนได้เลยนะคะสำหรับ สามสี่ศูนย์แปด Di คันนี้ รถจดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามสี่ศูนย์แปด Di คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆค่ะ ตัวนี้เป็นสามสูบ Direct นะคะ ไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมค่ะ รถตรวจเช็คพร้อมใช้ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยๆนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รถสวยทำงานน้อย เก้าร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เบาะนั่งเป็นเบาะใหม่นะคะ รถตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้ยางสวยเดิมทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้ยางสวยเดิมทั้งสี่เส้นนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ L สามสี่ศูนย์แปด Di ค่ะ ช่วงท้ายนี่เลยค่ะ ท้ายงามๆนะคะ พี ที โอ พร้อมปั่นค่ะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะสำหรับคันนี้ งามๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ KUBOTA L สามสี่ศูนย์แปด Di ตัวนี้นะคะ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่นค่ะ ราคาไม่แพงนะคะคันนี้ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ